สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และ Zad Channel ทุกวันเที่ยงตรงและ2ทุ่มครับเนื้อหาสาระสำหรับวันนี้ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ ringtone ของโทรศัพท์มือถือครับผมอันดับแรกคุณผู้ชมเข้าไปที่ Play Store นะครับผมตรงนี้ปั๊บนะฮะและหลังจากนั้นนะครับค้นหาคำว่าเสียงเรียกเข้าสูงสุด100นะครับหรือจะกดดาวน์โหลดได้เลยที่ช่องในช่องคำอธิบายด้านล่างก็ได้ครับผมจะวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะทำเสียง ringtone ฮะไม่ใช่ทำสิจะมีเสียง ringtone ให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดนะครับ100 เสียงนะฮะคุณผู้ชมฮะ100 เสียงก็เป็นเสียงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่เสียงเพลงนะครับไม่ใช่เสียงเพลงที่เราเอามาตัดแล้วทำเป็น ringtone นะครับก็จะมีคุณผู้ชมเลือกได้ถึง100 เสียงด้วยกันทีเดียวครับนอกเหนือจากเสียงแล้วนะครับก็ยังจะมีวอลเปเปอร์สวยๆให้คุณผู้ชมได้ดาวน์โหลดเอามาใช้ติดหน้าจอโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชมด้วยครับเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับมีคะแนนอยู่ที่ 4.2 นะครับจากผู้ให้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่ 15,000 นะครับมีผู้ให้คะแนน 5 ดาวเยอะมากครับดูจากรีวิวนะครับก็มีแต่คนชอบอกชอบใจเจ้าแอปพลิเคชันนี้ครับทำให้เราอดไม่ได้ที่จะนำมารีวิวครับผม เจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับมีขนาดไฟล์อยู่ที่ 28 เมกะไบต์นะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับเราเข้าสู่หน้าแรกนะครับคุณผู้ชมฮะก็จะเจอทั้งหมดอยู่
你好，你。
3 ส่วนครับคุณผู้ชมฮะในส่วนหลักๆสำคัญของเขาอันดับแรกคือในส่วนของ ringtone ครับหรือเสียงเรียกเข้านั่นเองอันดับที่ 2 คือ wallpaper นะครับหรือภาพพื้นหลังครับอันดับที่ 3 นะครับก็คือในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ ringtone พวกนี้ครับหากเราต้องการใช้ในส่วนของ ringtone นะครับเราก็ลองกดดูได้นะครับกดดูได้ตรงนี้ครับผมลองฟังเสียงดูก่อนเลยเนาะว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับเมื่อเรากดดูนะครับก็จะมีเสียงเข้ามาแบบนี้ฮะเราเลือกได้เลยครับว่าจะเอาเสียงไหนอย่างไรนะครับนี่การลองฟังดูก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะปั๊บนะฮะอันนี้ขออนุญาตกดได้ไม่นานเนาะเดี๋ยวเผื่อมันเป็นลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมฮะและหากเราเลือกแล้วสมมุติเราต้องการเพลงแรกนี้นะครับเราชอบใจเพลงแรกนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็มาคลิกตรงที่ช่องว่างตรงไหนเลยก็ได้นะครับผมคลิกปั๊บเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมฮะจะมีโฆษณาขึ้นก็กด recent ออกไปครับ จากนั้นครับคุณผู้ชมมาเลือกเอานะครับว่าเสียงที่คุณผู้ชมต้องการนะฮะต้องการตั้งให้เป็นเสียงเรียกเข้าก็กดอันนี้นะครับต้องการให้เป็นเสียงแจ้งเตือนก็กดอันนี้ครับผมต้องการให้เป็นเสียงเกี่ยวกับรายชื่อกดตรงนี้นะครับหรือต้องการให้เป็นเสียงปลุกครับกดตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะหรือเพียงแค่ต้องการเซฟไว้เฉยๆยังไม่ต้องการใช้ทำอะไรคุณผู้ชมเลือกกดเซฟตรงนี้ครับผมหรือต้องการจะแชร์ครับผมก็กดนี้ฮะคุณผู้ชมฮะกดเจ้าตัวนี้เป็นการแชร์ครับในที่นี้นะครับสมมุติผมจะตั้งเสียงให้เป็น ringtone ก่อนนะครับผมก็กดที่ ringtone อันดับบนเลยนะครับเขาจะถามว่าอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพไหมอนุญาตให้เข้าถึงสื่อไหมเราคลิกอนุญาตนะครับจากนั้นฮะเราคลิก yes อีกครั้งหนึ่งนะครับผมป๊าบเข้าไปฮะตั้งค่าอุปกรณ์ตรงนี้ฮะอนุญาตให้สิทธิ์ครับผมอนุญาตให้สิทธิ์ป๊าบเข้าไปครับเรียบร้อยฮะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ringtone โอเคครับผมเซต ringtone เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ฮะเจ้าเสียง ringtone นี้ก็จะพร้อมใช้งานกับเครื่องของเราที่อยู่ตรงนี้แล้วครับแต่หากมันไม่ใช้จริงๆคุณผู้ชมสามารถเข้าไปตั้งค่าในส่วนของการ ใช้เสียงต่างๆได้อีกทีหนึ่งนะครับผมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเรามาเลือกที่เสียงและการสั่นตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะมาร์ฟตรงนี้ครับผมนี่ปั๊บนะฮะจากนั้นเลือกโหมดเสียงนะครับผม ปั๊บเข้าไปนะฮะโอ้ยโทษทีครับผมจากนั้นเลือกนะฮะเลือกเสียงนะครับเสียงการแจ้งเตือนนี้นะครับเลือกเสียงการแจ้งเตือนก็เลือกไอ้ที่เจ้าดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับมันมีชื่ออยู่ผมแต่ลืมชื่อไปแล้วฮะคุณผู้ชมฮะก็วิธีใช้งานก็ง่ายๆตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับเราหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับการใช้ ringtone ใหม่ๆของคุณผู้ชมครับชอบใจอย่าลืมกดติดตาม Zad Channel นะครับและพบกับสาระดีๆจากเราได้ทุกวันเที่ยงตรงและ2 ทุ่มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ